ครับผม คือเก่าเหมือนเดิมนะครับมือผม เอายามบ่วงคือเก่าครับมือนี่ จะได้บ่ได้ครับ เพื่อนเขายิงแง่เนาะอันนี้ก็ทางเขาทางมือนั้น สวยน้อยครับ อาทิตย์ขึ้นไปก็ไม่นะครับ ไปเลยครับพยายามท่าพี่ก่อนเขาเจ้าอันเอาง่วงมาเลี้ยงกัน ไปครับทางนี้มีอยู่สองหลัง ติดตามครับว่าจะได้บ่ได้ครับมื้อนี้ก็ได้ เกือบก็บ่ใช่เกือบบ่ได้ครับ หลังแรกพี่น้องเอ้ย นี่ครับมีหลังเดียวซ้ำอยู่นี่ ถือซ้ำครับ นี่ครับบักพุกหนูพุกครับผม เหมย คักหลายครับ สุดยอดแล้วครับ ยอยอยอ อืมตากล้องก็ประมาครับมื้อนี้ จับหางก่อนนะครับ จับหางได้แล้วครับผมอืมรถมือครับ โอ้ตัวนี้เถือะครับ คนครับไม่ หนีจูดจูดเลยครับ โอ้โหบักนี้เลยครับ นะครับเอาเดี๋ยวผมปลดกันนะครับ มาเรียบร้อยแล้วครับผมปลดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เมืองครับบักไงครับ หืมครับ โอเคครับ <laughs> หลังแรกกับมันนะครับผมมื้อนี้ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ โอเคครับผม เราใส่ถุงเจียวเนาะ เข้าถุงเรียบร้อยครับผม โอเคครับ เครื่องถุงเขียวเขาเอื้น <laughs> เรียบร้อยครับ มันหลังแรกเลยครับมื้อนี้กล้องอาชีสั้นๆเนี่ย โอเคครับผมติดตามทุ่มต่อไปครับผมอยู่ในคุณครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม นะครับนะโอเคครับผม ถือว่าหลังแรกเข้าผ่านไปว่างหันว่าสิไปกู้ได้ครับย่างไปทางพุ่นว่าสิไปกู้หลังนี้มามีหลังเดียวอยู่ทางพุ่น ย่านง่วงเพิ่นเหยียบครับได้เดี๋ยวโหครับ ใส่ไปสามหมื่นแล้ว <laughs> โอเคครับติดตามหลังต่อไปครับผม ครับผมสรุปแล้วเราก็ได้สำนีแล้วครับ เมื่อคืนนี้ ได้หนู ต้องเขาตัวนึง เมื่อเช้าก็ได้ตัวนี้ครับ โอเคครับติดตามมาแล้วครับเพจมองไม้เพจกับพ่อลุงแล้วมื้อนี้ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ